ห้าบาทจ้า
เพื่อนเพื่อน อัปเดตตลาดพี่ญาคนรุมล่าสุดนะตอนนี้ ก็มีดูผู้คนนะ นี่
รายมาดามเก่งนะคะ อาสวัสดีค่ะลูกค้า
ร้านกะหรี่พับ
อันนี้อร่อยนะคะกุยช่ายค่ะ ชิมก่อนนะคะวันนี้นะชิมก่อน
ทุเรียนทอดเพื่อนๆทุเรียนทอด
นะคะเจ็ดชิ้นร้อยนะคะชิ้นละสิบห้าบาทค่ะ ไส้กรอกอีสานไม้ละสิบบาทนะจ๊ะข้าวหมูอบยี่สิบห้าบาทค่ะส่วนกุยช่ายนะคะกล่องละยี่สิบห้าบาทนะคะวันนี้เรามีข้าวไส้สดด้วยนะคะ
ทุเรียนทอดทุเรียนทอด ทุเรียนช็อตนะ ทุเรียนกวน
หมูกรอบนะคะขีดละห้าสิบเก้าบาทนะคะ
แบบกล่องก็มี
ขนมไข่กรอบนะคะสามสิบห้าบาทสามกล่องร้อยค่ะ น้ำส้มนะคะน้ำส้ม สิบขวดเจ็ดสิบบาทนะคะชิ้นงอนชิ้นละสิบห้าบาทเจ็ดชิ้นร้อยจ้าขนมเค้กโบราณนะคะยี่สิบบาทนะคะ
มะม่วงเบาเพื่อนมะม่วงเบา
อร่อยนะคะอันนี้คือคำพูดของเขา
ผลไม้ดองยี่สิบ ดีจ้า
นี่นะคะชุดเล็กห้าสิบบาทชุดใหญ่หนึ่งร้อยนะคะ
ส้มโอสามลูกร้อยเพื่อนส้มโอ
มากับย่างนะคะ
นี่ข้าวหมกไก่ข้าวผัดปูนะ
เดี๋ยวเราไปหาเองนะคะรอสักครู่นะคะ อ่า ใช่ค่ะ สั่งทันไหมคะเสียงสั่ง
<laughs> เว้นเว้นเว้น นี่ร้าน ร้านอร่อยร้านชอบเรา ห้าบาทห้าบาทชิ้นเล็ก กล่องละกล่องละห้าสิบบาทเพื่อน
คุณนะคะ ใช่นะคะมันไม่ได้สดจ้าแวะชิมก่อนได้นะคะ
นี่หมูปิ้งโบ๊ะบ๊ะไหมหมูปิ้งโบ๊ะบ๊ะ
หมูกรอบนะคะ ไส้กรอกไม่ทันแล้วค่ะไส้กรอก สวัสดีค่ะ หมูกรอบนะคะได้ค่ะ นะหมูกรอบ
ดีเจผ้ากุ้งนะ
ลากไปเลยนะคะได้ค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ ฝากหนู
นี่ห่อหมกปลาช่อน
นะคะชิมก่อนนะคะขีดละห้าสิบเก้าบาทจ้า ขอบคุณนะคะขอบพระคุณมากนะคะ ข้าวหมูอบยี่สิบห้าบาทนะคะไส้กรอกอีสานสิบบาทย่างไม่มันจ้า เร็ว
สามห่อร้อยเพื่อน
ขอบคุณนะคะทันไหมคะทันไหมคะ
นะครับ
คนเช้าโดน
กาแฟเขาดี
กาแฟ
กาแฟเขาดีมากบอกเลยตาตื่นแต่ตาแค่ ตอนนี้ยังตื่นยังห้าวอยู่เลย
ซาลาเปาซาลาเปา
ครับเชิญเลยนะครับกาแฟนะครับกาแฟ ทางนี้มาเลยกาแฟอาบังนะครับบอกเลยว่าสุดๆมหาศาลเลยทีเดียวอ่าทางนี้
ร้านอร่อยดูดนิ้วมา
คืออร่อยจนต้องดูดนิ้วอ่ะ
นี่สามกล่องร้อยนะ
เค้กนะครับนะ
อ่าเค้ก
เค้ก
มีหลายหน้ามากนะ ดูดิ
มีขนมถ้วยในอ้น
ส้ม ครับผมครับผมใบพลูโอ้โหเค้กหน่อย
ผมสายหวาน
อีกควันกันนะ
สายหวานสายหวานต้องใบพลู
เอกลักษณ์เขานี่ครกเอาครกมาครกมาทำเนี่ยเอาครกมาวาง
มาลองได้มาลองได้ที่นี่นะครับ
สายหวานสายหวาน
กดน้ำหนักไว้นะ
ยี่สิบบาท
ราคาย่อมเยานะราคาย่อมเยาอร่อยดูดนิ้วนะราคายี่สิบบาทเชิญเลยนะจ๊ะไปไปภูเราร้องรำทำเพลงกันเลยไหม
ห้ากล่อง อ่ะได้
ฮะ
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพบกับแขกรับเชิญพิเศษ เพราะว่า
เกี๊ยวทรงเครื่องเกี๊ยวทรงเครื่อง
ทำงานเสร็จมาหน่อยบอกข่าวนี่ไปกำทำงานเสร็จมาหน่อยบอกข่าวเป็นลมหนาว
สิบบาทสิบบาท
คนละเพลงคนละเพลง
ว่าสาว อ๋อไม่ใช่คนละเพลงเดินมาได้ยินดนตรีก็นึกว่าใช่
<laughs> นี่เพื่อน ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
เดี๋ยวร้องเพลงดีกว่า
กระทงละนะ อืม คุณค่า
ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านลูกค้าที่น่ารักนะครับผมที่ต้องการน้ำพริกนะครับลูกค้าที่ต้องการน้ำพริกนะครับเชิญจัดซื้อด้านในเลยนะครับ
นี่ร้านนี้ขายดีมากนะเต้าหู้ทอด
ในโกดังนะครับตอนนี้จัดไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เราจัด
เต้าหู้ทอดจากโพธารามยี่สิบห้าบาท
ไส้กรอกนะคะย่าง
เราได้จัดพื้นที่เราได้เตรียมแพ็คเราได้ตั้งวางไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับลูกค้านะที่ต้องการน้ำพริกเชิญ
ร้านนี้ขายดีมาก
หมูกรอบนะคะชิ้นละเอ่อถุงละห้าสิบเก้าบาทนะคะกล่องละหนึ่งร้อยบาทจ้า
ด้านในเลยนะครับ อ่า
ผัดไทยจ้าผัดไทย
นะคะแวะชิมก่อนได้เลย
สามกล่องร้อยเพื่อน
ข้างในนี่เอง
ผัดไทยผัดไทยมาดามนะคะวันนี้กล่องละสามห้าบาทสามกล่องร้อยจ้ะ ยาดมนะคะสามกระปุกร้อย ใช่ไหม ตอนนี้ยืมดมก่อนได้ไหมคะจะเป็นลมอ่ะ เอาเปลี่ยนป้ายเหรอคะ
สลาเป้สลาเป้ หมึกย่างหมึกย่าง อืมนายหนุ่มเพื่อนนายหนุ่มยี่สิบบาทเหมือนเดิม ข้าวเหนียวหมูทอดนะ อันนี้ยี่สิบบาท สวัสดีค่ะ เนี่ยยี่สิบ เนี่ยหมูเดือดยี่สิบบาทเพื่อน อืม เนี่ย
นี่ครับนี่ครับ
รับทุกอย่างต้องเป็นเช็คอย่างเดียวเลย